วันนี้ครับพาคุณผู้ชมมาพบกับงาน อีซูซุเยาวชนสัมพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ รอบชิงชนะเลิศ ชิงรางวัลมูลค่ากว่า ห้าแสน บาท ปีนี้มีเยาวชนหัวศิลป์ครับร่วมส่งผลงานทั้งสิ้นนะครับ สามร้อยสิบแปด ผลงานนะครับ โดยแบ่งผลงานจากนักเรียนระดับมัธยมต้น หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ผลงาน และนักเรียนนะครับระดับมัธยมปลาย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ผลงาน ผ่านการคัดเลือกครับ โดยคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิได้คัดเลือกเยาวชนหัวศิลป์ทั้งหมด ยี่สิบ คนครับ แบ่งเป็นระดับมัธยมต้น สิบ คนนะครับ และระดับมัธยมปลาย สิบ คนนะครับ เข้าสู่การแข่งขันรอบชิงชนะเลิศนะครับ ณ สำนักงานใหญ่ครับ บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด
ท่านประธานบอกว่านักเรียนทั้ง ยี่สิบ คนได้รับเงินรางวัลทุกคนนะคะที่เข้ารอบชิงชนะเลิศโดยแบ่งเป็นระดับชั้นนะคะนักเรียนที่ได้รางวัลชนะเลิศจะได้รางวัลระดับชั้นละ ห้าหมื่น บาทค่ะรองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับชั้นละ สามหมื่น บาทรองชนะเลิศอันดับสองระดับชั้นละ สองหมื่น บาทแล้วที่เหลือเป็นรางวัลชมเชยระดับชั้นละเจ็ดรางวัลรางวัลละ หนึ่งหมื่น บาท นอกจากนี้นักเรียนทั้งสามร้อยสิบแปดคนยังมีโอกาสที่จะลุ้นนะคะรางวัล Popular Vote ระดับชั้นละห้ารางวัลรางวัลละ ห้าพัน บาทด้วยสถานศึกษาต้นสังกัดของนักเรียนที่เข้ารอบชิงชนะเลิศทั้งหมดจะได้รับเงินสนับสนุนการศึกษา สองหมื่น บาทต่อคนนะคะสำหรับนักเรียนทุกคนที่เข้ารอบชิงชนะเลิศค่ะ